ตลกไปแล้วอ่ะ
แตกหนึ่ง
ขอแม็กมามัดมาขอขอขอ
มึงก็ยิงกันไปดิเฮียกูไม่สนใจพวกมึงหรอกไอ้สัตว์
สเต็ป
มึงก็ยิงกันไปดิสัตว์
ไปเก็บสเต็ปนะ
โอ้โห ไอ้เชี่ยตัวลงวิ่งลงสามสี่ตัว มาดูมันวิ่งลงมา
อุ้ยตายหมดบ้านเลยค่ะตายหมดบ้านเลยค่ะสองหัวพิฆาตค่ะ
ไอ้มิกบ้าน
โอ้ทีเดียวตายเลย
อ้าว
ว่ามาตีเล่นยากมากเลยตอนเนี้ย
โอ้อย่าว่าแต่เล่นยากเลยหนู โอ้โหแม่งเก็บปืนต่อหน้ากูเลยเฮีย เก็บปืนต่อหน้ากูเลยกูหยิบสองหัวแล้ว
เสียงใหม่ก็คนเต็มเลย
มา ตายหนึ่ง
เยี่ยไม่ตกสาย
สวย โอ้
ตายหนึ่ง เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วมึงดูของไอ้หมอไอ้เหี้ยเอาโล่โล่ปิดหน้าบ้านกูปิดโล่ปิดหลังบ้าน
หลังมาปิด
ปิดปิดหลังบ้านปิดหลังบ้านปิดปิดหลังบ้าน
รวย อ๋อสัตว์
มิกปิดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยมันหยิบสองหัวให้กูแล้วไอ้เหี้ยตายซะ มาอีกแล้วอีกตัวแล้วมันมาอีกแล้วมันเข้าในไปแล้วลูกมันเข้าในไปแล้ว
ยัง
เออ
ไป
เออเออตาย
โอ้น้ำมาตาย
โอ้ย
มันเยอะไปอ่ะ
หมอแป๊บนึงหมอ
เออ
มามามาตายหนึ่งตายสองหมดบ้าน
วิ่งวิ่งเลย
เหลือหนึ่งไอ้สัตว์มึงก็เข้ามาดิไอ้เหี้ยตายอีกหนึ่ง
ไอ้มิกเลยตัวหลังตู้อยู่
<laughs> ยาหมดยาหมดจะตายแล้วยิงได้เลย มันก็กูใหญ่เลย
ต้มมิกไปโดนกี่ต้มมิก
ไอ้สัตว์เอ้ย เนี่ยมันแค่เดียวกันหมดแล้วเนี่ย
ไปเป็นเซิร์ฟ
มันวิ่งไปอีกแล้ว พวกเฮียแคนลีดเอ้ยเออ L E E V ไม่มันไปแล้วจำได้เลย
ตายสอง ตายสอง
สองอะไรที่วิ่งเข้าไปอ่ะ
ตายสาม
ว่าโคเทคมันควรหมดเร็วเว้ยเข้าใจปะ
บ้านผมนะ
ไอ้เหี้ย
ที่เพิ่งมาผมนะ